สวัสดีครับวันนี้พิทัศน์เดินทางมาอยู่ที่ลาดทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังช่วงนี้เป็นเทศกาลสำคัญของชาวทุ่งยาวครับนั่นก็คือเทศกาลไหว้พระจันทร์ยี่สิบห้ากันยายนถึงยี่สิบเก้ากันยายนนอกเหนือจากที่เป็นส่วนของงานนะที่มีการใกล้ข้องมีการจับใจมีวงดนตรีอะไรต่างๆยังมีกิจกรรมดีๆที่พิทัศน์อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นกันในวันนี้นั่นก็คือกิจกรรมการท่องเที่ยวไส้มูครับหรือว่ามูเตลูมันจะมีจุดต่างๆที่เป็นศาลเจ้าหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นสถานที่สำคัญของชาวจีนทุ่งยาวที่จะให้ผู้คนที่มาเที่ยวที่งานนี้ได้ไปนั่งรถซ่องแถวแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยครับพาไปทัวร์ตามจุดต่างๆเดี๋ยวพิทัศน์นัดน้องๆโรงเรียนทุ่งยาวประดุงศิษย์ไปครับแล้วก็ โกเป้งด้วยเดี๋ยวให้โกเป้งอะไรกันน้องๆพาไปทัวร์ครับวันนี้เรียกว่ารถทัวร์เป็นกิจกรรมไส้มูเตลูไส้มูห้ามพลาดครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยไปไหนไปไหนมาขึ้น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  เจ้าภาพก็เตรียมรถไว้แล้วมีรถซ่องแถวของยันตะข้าวปากปรนก็คือถ้าใครมาเที่ยวงานนี้ก็สามารถขึ้นรถนี้ไปทั่วเส้นทางสายมูเตลูที่เขาจัดไว้ให้ได้ครับวันนี้มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนมาเป็นไกด์ด้วยน่ารักมากๆเดี๋ยวตามไปแล้วว่าเขาพาไปเที่ยวไหนกันบ้างนะ จุดแรกที่เป็นเส้นทางสายมูเตลูของงานไหว้พระจันทร์นั่นก็คือที่นี้เลยครับศาลเจ้าเล่าแปะกงอยู่ตรงบริเวณของสามแยกทุ่งยาวเลยถ้าใครขี่รถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นได้ชัดเลยครับอยู่ข้างถนนเลยตรงนี้เดี๋ยวในส่วนข้อมูลรายละเอียดต่างๆครับเดี๋ยวไปถามผีก็เลยนะด้านใน
ผมในกวีเก้าเอี้ยนซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งยาวนะครับซึ่งเป๊กงแห่งนี้ก็มีความมีประวัติมายาวนานประมาณร้อยกว่าปีซึ่ง มากับชุดแรกของชาวจีนที่ ย้าย ถิ่นถิ่นฐานมาอยู่ ในทุ่งยาวแล้วก็ได้อุปโลกแล้วตั้งเป๊กงขึ้นมา ซึ่งทางบรรพบุรุษได้นำมาจากชาวประเทศจีนนะครับซึ่งชาวจีนเราไปที่ไหนก็จะมีสิ่งยึดเหนี่ยวน้ำใจสำหรับชุมชนชาวทุ่งยาวนะครับก็ได้อาศัย องค์เป๊กง ที่ได้นำมาแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวน้ำใจของชาวทุ่งยาวองค์เป๊กงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากมายก็อย่างเช่นถ้าลูกหลานชาวชาวทุ่งยาวจะไปสอบหรือจะไปทำงานก็จะมาบนบานศาลกล่าวที่นี่ แล้วพอได้สำเร็จผลก็จะมาแก้แก้บนนะครับอย่างสิ่งที่แก้ที่บนชาวทุ่งยาวได้บนไว้ก็อย่างเช่นประทัดนะครับแล้วก็เป็นพวกขนมเป็นผลไม้นะครับหลังจากที่สำเร็จสอบหรือว่าการบนบานศาลกล่าวสำเร็จผลก็จะมาแก้บนให้กับเป๊กงปีนี้นะครับสำหรับการไหว้พระจันทร์ของเทศบาลตำบลทุ่งยาวนะครับได้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งทางนายกนะครับก็ได้ ทำยันของเป๊กงซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่จะมาแจกจ่ายให้กับลูกหลานที่เขาเคารพนับถือได้นำไปใช้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้ทำ ยันครั้งนี้ขึ้นมานะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับที่ที่จะทำให้มามอบให้กับนักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้นะครับก็จะมอบให้คนละผืนไอ้ส่วนที่จะศรัทธาอะไรแล้วแต่นะครับก็จะสามารถที่จะใส่ตู้ได้นะครับอันนี้ไม่ได้บังคับก็จะแจกให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับนี่มอบให้เป็นคนแรกครับ ฮับเกเพงอางก็คือหมายความว่า ทุกคนในครอบครัวมีความโชคดีแล้วบวงสู้เพงอัง บวงซิ่วยูอีคือ ร้อยเรื่องหมื่นเรื่อง ในครอบครัว ที่มากราบไหว้เป๊กงก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญ
นี่เป็นการอนุรักษ์สืบสานทั้งเรื่องของวัฒนธรรมภาษาการ
อ๋อนี่มามากุเทศใช่ไหมเนี่ยอาจารย์บ้านจริงโรงเรียนอะไรนี่ครับโรงเรียนอะไร อ๋อทุ่งยาวประดุงศิษย์เนี่ยนะครับใครมาเที่ยวงานไหว้จันทร์เนี่ยครับได้เจอกับน้องๆเป็นมากุเทศเรียกว่าติ้วจ้องอย่ามองเลยแล้วน้องๆเขาติ้วข้อมูลได้ไหมล่ะไปน้องๆขึ้นเลยขึ้นเลยไป
เข้าไปนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะพบกับพระพิฆเนศค่ะ สามารถไปกราบไหว้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดทุ่งยาวใช่ไหมครับโกวัดทุ่งยาวใช่ไหมครับ
ใช่วัดทุ่งยาวใช่ครับ
วัดทุ่งยาวมีอะไรที่พิเศษบ้างโก
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พิเศษสุดก็คือเรามีอ่าอย่างที่น้องๆบอกเมื่อกี้พหุวัฒนธรรมใช่ไหมครับเรามีความเชื่อเรื่องของพุทธพราหมณ์แล้วก็จีน เราเข้ามาถึงวัดซ้ายมือเลยเนี่ยท่านจะเจอกับศาสนาความเชื่อของพราหมณ์ก็คือพระพิฆเนศซึ่งคนที่ทำเนี่ยทางวัดเองเนี่ยเป็นการรับมาจากคนที่เข้ามาบนบานศาลกล่าว และถ้าเขาสำเร็จก็จะมาสร้างอันนี้ให้ก็ท่านได้สร้างจนสำเร็จอันนี้เป็นความเชื่อของเขา หลังจากสำเร็จแล้วท่านเดินเข้ามาเนี่ยท่านจะมาเจอกับ พุทธก็คือเป็นพุทธโอสถ นี่คือเป็นปางพิเศษที่ผมมองว่านี่เป็นปางแรกๆในเมืองไทยที่ผมเคยเห็น
ครับผม
เป็นพระพุทธโอสถที่เขารักษากับที่เขามาบนบานเรื่องนี้แล้วก็ มีความเชื่อกันว่าพระภิกษุต่างๆอยู่ที่นี่ล้วนแต่สุขภาพดีนั่นก็หลวงแดงรู้จักกันดีครับ
ครับ
บวชกันมานาน
หลวงแดง
หลังหลังหลังจากที่เราเข้ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยจุดจุดที่สองแล้วเนี่ยจุดที่สามต่อไปเราก็จะไปที่ น้องเรียกว่าอะไรนะลูกน้องเรียกว่าอะไรนะ พระอะไรนะพระสังกัจจาย เป็นพระสังกัจจายในคติความเชื่อของคนจีนชุมชนจีนที่มาร่วมมือร่วมใจกันสร้างให้กับวัด สังเกตดูนะครับว่านายเสี่ยมบูแซเลียวฮุยเซียมเนี่ยชื่อเต็มเพียบไปหมดเลย
อืม
นี่คือคนจีนที่หลักฐานว่าเขามีความสมหวังสมปรารถนา แล้วก็ได้มาช่วยกันสร้าง ซึ่งเป็นกลุ่มคณะในชุมชนของคนในตลาดชุมชนจีนมาสร้างพระสังฆจาย เพราะเขามีความเชื่อว่าความสมบูรณ์ ความที่จะเป็นความ มั่งคั่งของท่านเนี่ยท่านเป็นพระที่เหมือนพระศิวลีเป็นมีโชคลาภมาเองก็ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกส่วนนึงที่คนจีนเนี่ยค่อนข้างชัด แล้วก็ถ้าท่านร่วมสร้างวิหารพระสังฆจาย ก็ชัดๆอยู่แล้วว่าเราตั้งใจให้เป็นของชุมชนคนจีนที่มาเป็นที่ระลึกไว้
เป็นหลวงปู่ทวดแต่ว่าอยู่ที่วัดทุ่งยาวครับ
อ่า
ครับ
วันว่าพิมพ์ปลาพอพิมพ์ปลาเท่านั้นพอยกเล็กปุ๊บมันปลาไม่ขึ้นมาเลย
อ่า
ซึ่งพี่ลงติดว่าแล้วนายตานปลาไปไหนพออาจารย์เอามือเตะที่พิมพ์มันปลาเด้งขึ้นมาเอง
อืม
หลวงปู่ทวดวัดทุ่งยาวครับรุ่นแรก
เปิดให้ประชาชนสักการะเมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
อันนี้เป็นวิหารพุทธทะเลใต้ซึ่งได้ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นวิหารหลังไม้เมื่อก่อนจะเป็นวิหารอ่าเป็นทรงแบบนี้นะครับเมื่อก่อนก็พอดีมันก็ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วก็ก็คือได้สร้างขึ้นไหมจากมติของคณะกรรมการทั้งหมดนะครับก็เลยได้สร้างวิหารหลังนี้ขึ้นมาแต่จริงๆอ่ะองค์ศักดิ์สิทธิ์ด้านในอ่ะท่าน ท่านบอกว่าไม่อยากให้ลูกหลานเนี่ยลำบากก็เลยว่าไม่อยากให้สร้างอยากให้ซ่อมแซมหลังเก่า
ครับ
แต่ปรากฏว่าถ้าซ่อมแซมหลังเก่าเนี่ยก็คืองบประมาณก็คือกับสร้างไม้นี่คือได้ๆกัน ราคาก่อสร้างหลังนี้นะครับตั้งตั้งช่องตั้งช่องสวนนี้นะครับประมาณ ค่าก่อสร้างหกล้านบาทครับ
ปางนี้แกเป็นปาง
องค์ประธานศักดิ์สิทธิ์ของเทนีนะครับก็คือองค์นำให้กวนอิมนะครับซึ่งฐานเนี่ยเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับฐานเนี่ยก็จะ อยู่ซ้ายเทวาดูแลรักษาคุ้มครองลูกหลานนะครับ นี่คือองค์ประธานศักดิ์สิทธิ์ของวิหารเทนีนะครับ เจ้าพ่อกวนอูนะครับเจ้าพ่อกวนอู นะครับก็คือเป็นศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับที่อยู่ในวิหารนะครับเจ้าพ่อกวนอูนี้นะครับดังเดิมเนี่ยคนที่พามาคือพามาจากกระบี่ คือผู้ที่ก่อตั้งศาลเจ้าครั้งแรกเนี่ยก็พามานะครับมาพามาจากกระบี่ถึงหลังจากนั้นก็เลยให้ทางกรรมการทางนี้ได้ดูแลรักษาสืบทอดต่อมานะครับ องค์ไตเสียกับองค์นาจานะครับองค์ไตเสียจะอยู่ด้านบนแล้วก็องค์นาจาจะอยู่ด้านนี้นะครับอ่านี่คือเป็นอ่าศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวิหารนะครับซึ่งก็ ด้านบนนะครับ นักเรียนดูได้เลยนะครับเป็นภาพวาดเขียนมือนะครับโดยช่างชำนาญงานนะครับเฉพาะภาพวาดนี้นะครับขาขาวาดทั้งหมดนี้ ประมาณสองแสนกว่าบาท
เอาเด่นๆสักเรื่องนึงที่คนนิยมมาขอกามา
คือมาขอมากส่วนมากก็คือสามารถก็คือขอเรื่องการทำงาน
ความสำเร็จในงานหน้าที่
ความสำเร็จในงานในหน้าที่การงาน
ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการ
ข้าราชการไม่ว่าเปิดลานนะครับเปิดลานดูฤกษ์ยามตั้งเจ้าทีนะครับท่านเนี่ยก็จะดูฤกษ์ยามให้ว่าไปตั้งเจ้าทีก็คือเจ้าทีอยู่ด้านล่างเนี่ยตามบ้านคนจีนเนี่ยจะมีเจ้าทีใช่ไหมครับก็คือท่านจะดูฤกษ์ยามให้
อ่า ตีจู้ นะเมื่อกี้บอกแล้ว
ฤกษ์ยามขึ้นบ้านไหม ฤกษ์ยาม เปิดร้านหรือว่าฤกษ์ยามแต่งงานนะครับถือมงคลสมรสนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยที่ไม่สบาย
มีหลังทรงใช่ไหมมีหลังทรง
หลังมีหลังทรงครับที่ว่าคนที่ไม่สบายนี่ครับก็มาก็มาเชิญประทับทรงก็ถามท่านว่าเอ่อมันว่ามีมีเจ็บไข้ไม่บายว่าโดนอะไรมามั่งทุกอะไรก็คือคล้ายๆเหมือนแบบความเชื่อที่พึ่งทางใจ
หลังทรง เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบ้าง อ่า ความเชื่อ ตอนนั้นยังไม่มีสะพานแต่ว่าการทุกห้าปีที่แล้วเนี่ยเดินทางเรือไม่สะดวกก็เลยต้องสร้างสะพานแต่สร้างสะพานเนี่ยสร้างไม่ใช่
สำหรับสถานที่นี้นะคะก็คือศาลทวดนาโต๊ะกงค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลาทวดนาโต๊ะกงค่ะ เอ่อจะตั้งอยู่บริเวณหน้าเทศบาลตำบลทุ่งยาวนะคะ โดยเมื่อมีการเดินทางสำคัญสำคัญค่ะ ชาวบ้านมักจะมาขอพรที่นี่ให้เดินทางปลอดภัยราบรื่นค่ะ และจะ มีการนำไก่ต้มผลไม้ก็คือส้มห้าผล แล้วก็จุดประทัดเพื่อเป็นการเอ่อประมาณว่าแก้บนนะคะ
เมื่อก่อนเดินทางเนี่ยมีคณะมโนราถ้ามีประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้คือมโนราเติมเดินทางไปที่ตูเนี่ย
ก็ต้อง
เขาจะมีช้างมีเซิร์ชปรากฏว่ารถไม่สามารถไปได้
อืม
รถต้องจอดและเข็นเข็นก็ไม่ได้ต้องให้เขาสวมเซิร์ชมารำให้กับผู้คนก่อนเป็นการแสดงการทักทายและเคารพกัน
อ๋อ
จุดติดเหลืองตรงนี้เนี่ยเท่าไม่ตรง
สถานที่ต่อมานะคะ มูลนิธิทุ่งยาวคุณธรรมสงเคราะห์หรือเต็กก่าค่ะ จีคิมเกาะจะจัดตั้งขึ้นเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วค่ะ จะขอเรื่องความเป็นอยู่ให้อยู่ดีกินดีการเงินไม่ติดขัดค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการถวายนะคะ ก็คือเหล้าค่ะ
เขาเรียกว่าฮูกีฮูกีคือเขาไม่ใช้ร่างทรงแต่เขาใช้ไม้เนี่ยที่ถือด้วยกันสองคนเนี่ย การกีของท่านเนี่ยท่านจะบอกเรื่องของงานกิจกรรมของงานของปีปีหนึ่งเหมือนท่านมาให้นโยบาย และเขียนเป็นภาษาจีน
ครับครับ
ซึ่งคนที่เรียนคนที่ถือก็ไม่ได้เรียนภาษาจีนเพราะฉะนั้นคนที่อ่านตรงนี้ก็ต้องอ่านแล้วเนี่ยต้องมีความชัดเจน
ค่ะสถานที่นี้นะคะก็คือเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะหรือที่เรียกกันว่าเจ้าแม่หมาโจ้นะคะท่านเนี่ยเป็นเทพนารีองค์หนึ่งที่สำคัญสำหรับชาวจีนหรือผู้ที่ประกอบอาชีพเดินเรือหรือเป็นชาวประมงนะคะเพราะว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยจะเดินทางโดยการใช้เรือซึ่งจะมีอุปสรรคมีภัยอันตรายต่างๆนะคะผู้คนเนี่ยจึงมากราบไหว้ขอพรก่อนออกเดินทางนะคะเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจค่ะเพราะถือว่าท่านเนี่ย เป็นเทพีแห่งท้องทะเลนะคะที่คุ้มครองครอบคลุมผืนน้ำนะคะแล้วก็ยังเป็นเทพีแห่งฟ้าด้วยค่ะเพราะว่าท่านเนี่ยมีบารมีคุ้มครองทั้งผืนฟ้าแล้วก็ผืนน้ำนะคะ โดยชาวจีนบางกลุ่มนะคะก็จะเรียกท่านว่าฉวนโถเหนียงค่ะแปลว่าพระแม่หัวเรือนะคะโดยเชื่อกันว่าท่านเนี่ยจะสถิตอยู่ตรงหัวเรือคล้ายกับความเชื่อของไทยก็คือแม่ย่านางค่ะ
สำหรับใครที่มางานไหว้จันทร์ทุ่งยาวปีนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้เราแวะเวียนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆเทในครั้งเดียวลบมานี่มีแต่ความอิ่มอกอิ่มใจอย่างแน่นอนครับ